ถ้าคุณคิดจะเสริมจมูก คุณต้องรู้ สาม สิ่งนี้ค่ะ คุณเคยรู้สึกสงสัยไหมคะว่า เสริมจมูกรูปแบบเดียวกัน แต่ทำไมผลลัพธ์จึงแตกต่างกัน วันนี้หมอบีมมี สาม สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่จะตัดสินใจเสริมจมูกค่ะ ข้อแรกค่ะ โครงสร้างเดิมที่คุณมี บางคนมีปัญหาจมูกใหญ่ จมูกกว้าง จมูกบาน หรือจมูกห้อย จมูกดูสั้นไป บางคนก็ดูจมูกยาวไป ฐานจมูกกว้าง ฐานกระดูกใหญ่ นี่คือหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เสริมจมูกรูปแบบเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้แตกต่างกันค่ะ ข้อที่สองค่ะ เทคนิคที่ต้องใช้ ก็เพราะว่าแต่ละคนมีลักษณะโครงสร้างที่ยืดได้ไม่เท่ากันค่ะ รวมถึงลักษณะผิวที่หนาบางแตกต่างกันด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้การเสริมจมูกไม่ได้เพียงแค่การใช้ซิลิโคนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ยังมีการร่วมกับเนื้อเยื่อของเรา ไม่ว่าจะเป็นกระดูกอ่อนหลังหู หรือใช้วัสดุเทียมเพื่อมาช่วยในการรองปลาย และหรือแม้กระทั่งที่ต้องใช้เทคนิคเปิด เพื่อเข้าไปจัดการกับโครงสร้างภายใน ไม่ว่าจะตัดแต่งโครงสร้างปลายจมูก ทำจมูกให้ยาวและโด่งขึ้น แต่งปลายจมูกให้เรียว รวมถึงการตอกฐานกระดูก ดังนั้นแล้วการเสริมจมูกเพื่อได้ผลลัพธ์บนพื้นฐานความปลอดภัย จึงจำเป็นต้องใช้เทคนิคที่แตกต่างกันด้วยค่ะ สาม สุดท้ายค่ะ ร่างกายของคุณเอง ไม่เพียงแต่จมูกที่พร้อมในการผ่าตัดเท่านั้นนะคะ ร่างกายของคุณก็ต้องพร้อมเช่นกันค่ะ การเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดนั้นเป็นเรื่องสำคัญ คุณต้องงดแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ รวมถึงวิตามินอาหารเสริมหลายๆชนิดนะคะ เพราะนอกจากทำให้เลือดคุณออกมากในระหว่างการผ่าตัด ยังส่งผลให้แผลคุณหายช้า ส่งผลต่อการพักฟื้นอีกด้วยค่ะ มีหลายคำถามถามกันเข้ามานะคะ มีโรคประจำตัวทำได้หรือไม่ อายุมากทำได้หรือเปล่า ส่วนมากทำได้นะคะ แนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์ผู้ทำการผ่าตัดก่อนค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมเป็นกรณีพิเศษ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดบนพื้นฐานความปลอดภัยค่ะ นี่คือสามสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะคะ หนึ่ง โครงสร้างที่คุณเป็น สอง เทคนิคที่ต้องใช้เพื่อตอบสนองโครงสร้างที่คุณมี สาม การเตรียมตัวก่อนการผ่าตัด ทั้งสามสิ่งนี้จะส่งผลทำให้ผลลัพธ์ของคุณดีที่สุด บนพื้นฐานที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ